สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่หยังหวยปูนนะ
มื้อนี้ก็
มีแต่ว่าน้อง
มี
เห็นว่า
FC มาหาฮอดเทือนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซึ่งว่ามาแบบบ่ได้นัดหมายเด้อนะเพิ่นมา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ถาม ถามหาถามหามาแบบ
ซื้อไม่คิ้วมากนี่
<laughs> บ่ได้โทรใส่บ่ได้อิหยังเนาะ
ไม่คิ้วแต่
นี่ ไปเพิ่นนี่เจ้า มา
สบายดีสบายดี
มาจากเซพุ่นเนาะ
แม่ยังสิเขามาแต่ฝรั่งเศสเขามาเขามาแต่ปารีส
อ๋อมาจากปารีสแต่ก็มา อยู่
ยังมาตื้อเบ็ดตั้งเป็น
พอดีเพิ่นมากะมันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องยามนี้เนาะก็แบบว่าโอ้ยสิไปหาเพิ่นว่าไปหาปูหาปลามันก็
จักขั้นอ่ะขั้นเดียว
มันบ่มีปลาแล้วพี่น้องเนาะยามนี้เนาะมัน
เออพอดีบีบนะผมเนี่ย
ก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นมักตึกเพิ่นมักตึกเวทพี่น้อง
เออใส่ติ๊ก
ก็เลยสิพาเพิ่นไปตึกเวทอยู่นี่แหละอยู่หนองบัวภาค บ้านแกงโพนี่แหละพี่น้องแต่ว่าบ่ดอนก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ สิลองพาเพิ่นไปนี่แหละเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องว่า
พาเพิ่นไปนะบ่ไปนำครั้งแรก
ว่าสิได้อยู่บ่เนาะว่าสิมานอยู่บ่ ก็เอาเหยื่อปลอมนั่นแหละ
พาตัวเองไปนั่ง ผมเคยไปแต่เฮิงแต่ไปเห็นหน้า
อ่ะสิไปกันสามคนเนาะพี่น้องเนาะ
เคยไปเลยวะ
ไปเทื่อหนึ่งแต่เห็นหน้า
เคยผ่านแต่บ่เคยแบบว่าไปหยัง
ไปเดี๋ยวไปกันเลยเนาะพี่น้อง
ไปขี่เรืออยู่ครับ
อันนี้ก็รถเพิ่นเนาะเพิ่นเอา มาหาแล้วก็สิบ่ได้ขี่รถไปเนาะพี่น้องเออสิขี่ซาเล้งไป พอมันขามหัวเลย
ครับนะ
ครับรถเจ้า
มานะสั่งครับไปซื้อกล่องนะ
ครับแล้ว เอาไว้เนาะเหนื่อยเหนื่อยเนาะ อ่า
ดึงบ้าเลย บ้าเลยนะ เออ เกิดกำลัง หอดบาดบาด ขัวขามขัว อ๋อแม่สาวเราเฮ็ดหยังเลย
คือสีลมอยู่เนาะ รถซาเล้งเนาะนี่เนาะ
ล้ม เข้าขามเลยเด้ออยู่
โอ้ โหครับอย่างนั้น
แม่แน่เห็นว่าจังว่า
ไปบ่
บ่ลงก่อนวะ
มาแล้วไปเลย
บ่คอยไปคอยไป
ไปไปก่อน ครับ
สะพานไหนไฟครับ
โอ้ บ่เส้นละน้องกันแบบนี้ล่ะ
ว่า
เส้นละน้องยาวๆผมหมูเส้นละน้อง เขา
ตอนนี้กำลังสิลงครัว
บ้านเนียงโพพี่น้องพวกเนียงโพ
ครัวบ้านกินผู้เฮานี่แหละเนาะสิไปดึกเวท ผ่าเบื้องนั้น
โอ้เจ็บเจ็บ
บ่ไหวเลย แม่น้ำสิโดนเฮา นี่ก็เป็นแก้งไงใกล้สิโบกก็เลยแก้งเนาะ
โอ้ขับเลยนะหัวบาดเขาเลย
ง่ายเลย
พื้นบ้านหรือว่าตึมเลยเนาะ
ค่อยไปค่อยไป ขึ้นค่อยไล่ไว้รถฮะ
ฮะ
ขึ้นค่อยไล่ไว้เล็งครับ
ได้บ่เอ้ย เดี๋ยวนี้เนาะ มันมาขึ้นจะแคบน้อยเดียวเนี่ย ว่า
ขี่รถจักรก็ดีเนาะ อันนี้นี่ก็ม่วนมันได้
เออครับ
ได้ร่วมกันไปเรื่อยเนาะ ได้แล้วจ้ะ ยังหน่อยอาบน้ำโอ้แต่ข้าวยังหน่อยเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เท่าไรนี่ค่ะควร มายังเอาดิ
หายังเอา
เออ คนบ้านเขาเองเนาะ
มาเที่ยวมันต้องขี่บักมาเลยขี่บักเมื่อเดียว
บ่มี
เอาผมมีเหรอนี่
นี่ขามผู้ละ
ตัวนี้ว่าจะใส่ตุ้มมัน
บ่มันใช่อยู่ปากหวยเนี่ยอยู่บน
ฮอดแล้วเนาะ
เอาไปตั้งแล้วล่ะ ทางนี้
ซื้อเลย เดี๋ยวห่านขาบ่ซื้อบ่ ซื้อน้ำซื้อไหน นี่ตัวเขาเสียมีทั้งหน้าก็มีกัน มาแวะซื้อน้ำเนาะ ข้าว่าสิพาไปตึกเวทมัน
ว่าไปซื้อนะตึกบ่เป็นเดี๋ยวจะ เขาก็บ่
ตอนนี้ก็มาหอดน้องอะเนาะ
เขาก็บ่เคยมาจักเทื่อ หาพื้นที่เนาะ หาบ่อนห่มๆเนาะ
คุณนะผู้ อ่ะ
ใส่ได้อยู่บ่
ได้
ซาเล้งพาลุย
โอ้
ขอนี่เด้อมื้อนี้
โอ้ บัวละแกงได้อยู่
ค่อยไปค่อยไป
โอ้ที่น้องบักใหญ่
ลอง
หาบ่อนแข่ง
เมียจะต้องสิเบิ่งคลิปเลยเนาะ
แม่นแล้วที่ตัวที่ตัว
เสียนจะได้บัดนี้
แล้ว โอ้ป่าบัวเนี่ยแต่บัด
แล้วนี่ว่า
แกงได้อยู่บ่เนาะ
น้อง
ว่า
ได้อีดอกแต่เขาเห็น นี่แหละมองนี่แหละ
เขามีคนว่ามีคนมาตึกเนาะ
โอ้หนุกว่ะ โอ้
อ๋อมัน
โอ้ทำเลดีเนาะ
มันสิแกงได้อยู่บ่แหละเนี่ย
บ่หาหมองทำเลมันดี ตอนนี้ก็มาหอดน้องวัวเนาะ
นี่แหละสภาพน้องวัวบัดนี้
วิชาการ อ้ายเพิ่นกำลังเบิ่งว่าสิอารมณ์หม่องไหนอู้หนุกหนุกว่าร้อน
โอ้
ตอนนี้
ถึงดอก
แกงบ่ถึงเนาะ
แกงแล้วเนี่ย
หกลายดีเนาะ
หาเบิ่งคนรู้เรื่อง
มาไปหาบอลใหม่ก็ได้เนาะ
เฮาย่างรอหาเอาติ เนี่ยการ
นี่แกไหนทำได้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ถือว่าสิทธิ์ไหลเนาะ
ซีด
แกงแกง มีปลาอยู่เด้โอ้นี่มันที่มันแดดออกมา เนาะ
ได้บ่เนี่ยนี่ว่ะ
ฮะ ตามเสียนครับผู้
มาเสียเนี่ย
เฮาบ่เคยเฮ็ด บ่เคยแกง
นี่เบิ่งอู้เนี่ยอยากได้อีกเรื่องของ
จักเทื่อ เคยใช้แต่เหยื่อ
บ่มีเงิน
ขี้กระเดือนนั่นแหละ
ได้
เวทนั่นนี่บ่เคยจักเทื่อ เอาไปสิดอันเป็นตึกเวทอันนั้นเวทปรากฏนะใส่เหยื่อปรากฏ
เออปรากฏใจ
จะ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 บ่เหยื่อมาแต่ผู้เหยื่อมินเหยื่อมัน
บ่บ่มีปรากฏเด้อเดี๋ยวนี้มัน
อืม
บ่ว่าแบบมา
ปรากฏ
อยู่เซ่นี่
มัน บ่เฮาตึปรากฏเฮาเหยื่อมาต่างหาก
มาผากมาร้อนน่ะนะเพราะอะไรบันทึกยามนะเดือนหาเดือนหก
เออ มาตึกน้ำคอยก็ได้ช่วงปลาขึ้นนิดหน่อย
เอามาเพราะว่าเอามาใส่ตุ่มบ่ได้บ่ว่าเนาะ
ได้แล้วมันกินเนี่ย
มา
อ๋อเฮามีตุ่มเฮาก็เอาลงนะ
ปรากฏ เออสิมาหามื้อนะ
แบบ เฮาเอาตุ่มเอาใส่ตุ่มไว้เฮาก็ลงนะดีกว่าเฮาสิไปหาหมดแดงเพราะมันอ่าเนาะ
อืม เนี่ยปรากฏเฮ็ดเองก็ได้บ่ได้ยากเลย
นั่นล่ะ
บ่มันบางเทื่อมันก็บ่เข้าไหลทุกคนมันบ่คืออันมันต่างกันบ่คือ
เออแล้วแต่
ตึกตึกทาซี่เฮาได้บ่
มันแดง ไหน
เบ็ดนี่นะ
ตึกซะก็ได้นะ
เพิ่นว่าบัดบัดเฮาเมื่อเอาจึงไปแบกแกงมาลงเบิ่งเนาะ
เออบ่มีดอกป่า
บู บ่มี
เฮาเจอ
เออไปแกล้งอยู่ห้วย เนาะ
โอ้ยบ่มีปลาข้อ
มี
บ่มี
มันโลดูเวียเวียอยู่หั่นเด้ตัวมันออก
อ๋อมันบ่กินเหยื่อหรอกครับอยู่น้อง
แคมฝั่งฮะ
ต้องล็อกไว้เนาะหันล็อกไว้
อันมันก็คักบ่คักคือเซาเบิ่งแบบนี้หรอก เบิ่งแนวนี้คือเนาะเห็นเขาแกล้งนั่น
ซุ่มบ่ได้เนาะคันซุ่มได้ข้างเนาะ
เงือดชายอันนี้เนาะแต่ว่าเขาเห็นในคลิปหั่นนะ
นี่ว่า ห้ามน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลฮะ
ตัวบักจี้มันน่ะมันก็ยังบ่ขาดเนาะ
ยี่สิบแปดกิโลฮะ
เออซะหาซะแต่แต่แต่แปดกิโล
ห้ามน้ำหนักฮะโธ่
สักแปดกิโล
ใช้น้ำหมักเวียดบัด
อ๋อ
อ้าว
ดีดก่อน
นี่เดี๋ยวก็สินี่นะเดี๋ยวเอานี่ออก
อ๋อ อ๋ออืม
เดี๋ยวป้อนแบบแกง
นี่ก็แกล้งเนาะ
มินมันยาก
นี่เหี่ยวปลอมพี่น้องไปเลยเนาะ เอาเบิ่งลองดู
บ่ได้เลย
คือ อู้
ว่าบ่ได้ไปไกลดอก
ไปบ่ไกล
ไปคามพูดไปยังกว่า หนนะไปยืนอยู่นู่นน่ะ
มันไป มีนวดบ่เออเพิ่นมันได้ได้ซะ
หากมันเปียกเนาะ
เออเป็นหยัง
บ่ว่าพี่ พี่พี่ไปทางนี้มันไม่
อ่ะไปสดแกงนะ
จังได
ออกได้ออกได้
พอได้อยู่บ่
ไปกินอยู่เนาะ
เอียงพอได้กิน
นี่นะแถวนี้ละ
โอ้มันเห็นเนาะ โอ้ หายแล้วก็อยู่ฝุ่นวิชาการ
มันยุ่งอีกอ่ะ เห็ดของเราอยู่ตลอดเลย เนาะ
มันเป็นกับพ่อนะเฮ้ย
ฮะ มันอันนี้มัน
เป็นหยังอีกล่ะเฮ็ดของเราพี่อีกแล้วจ้ะ มามาอะไรพวกนั้นยิกๆๆๆมา
ตายแล้วเฮ็ดจ้ะเนาะ
เฮ็ดเด้อมีหน้าพี่ไปแจ้งเลยเนาะ
บ่มันอันนี้
หนังอันนี้ด้านะ หันก็มาแต่ต่างประเทศคือกันว่าใส่แว่น เออ เรากำลังเปลี่ยนสายเวทอยู่เนาะ บ่ ถึกบ่ อ้าวเป็นหยังดึกๆดวงหนึ่ง มันคือไปบ่ไกลอ่ะ บ่ได้น้ำหนักมันบ่
มันของแล้วนี่
ว่าขึ้นวะ
มันบ่ส่งสิกินว่ะ
เออธรรมดากินธรรมดากินสวยเนาะ
เจ้าก็ค่อยซอยยิกๆมาติว่ะ
เขาบอกซอยอย่างอีกว่า
ไว้
ตอนนี้พวกเขาก็พากันเหาะมาแล้วพี่น้อง เหาะมาแล้ว บ่ได้พ่อโต บ่มีวีแวว เจ็ดเมื่อยตากแดด
มีไปมีที่ไปตึกที่ตลาดแต่มัน
<laughs> เรื่องตลาด บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ลองพาอ้ายเรามา ก็บ่มีโอ้มีคนพายเรือลงเฉยเนาะเขาเก็บอิหยังดิ
เขาจะขี่เรือติดได้อยู่เพราะแกฟัง
ปลากระลาอยู่แล้วพี่น้องมันทำบ่กินเบ็ดมันบ่มันบ่กินเหยื่อมันบ่นี่ ถ้าใช้เบ็ดคันบ่เลยเสียบเขียดเสียบกระปูก็สิได้อยู่เนาะ อ่ะพี่น้องมื้ออ่านแล้ววันนี้ หลังจากที่เฮามาแต่อันนั้น ตึกเวทเนาะพี่น้องมันบ่ได้เนาะพี่น้องบ่มีแนวบ่นี้บ่มีแนวกินก็เลยสิไปซื้อแนวมากินเนาะอ้ายเพิ่นสิพา ไปซื้อสิพาอ้ายเพิ่นไปซื้อแนวกินอยู่อันนี้อยู่บ้านดุยนะพี่น้องเป็นพวกไข่หมูดอกเม็ดแดงหยังนี่แหละ ของปลานี่แหละอาหารปลาอันนี้แหละพี่น้อง
ตลาดดิบนะ
ไปเบิ่งเนาะว่าสิซื้อหยังมากินกินข้าวเพชรเนาะพี่น้อง <coughs> ที่แรกว่าสิขาไก่หั่นนะให้อ้ายเพิ่น เลยเพิ่นว่า ไปเบิ่งของก่อนว่ามันมีอิหยังอยู่ในหั่นอยู่ในตลาด บ่อนเขาขายเนาะ
เด้บางก็
โอ้ไปตึกดอตายมึงตี้เขาไปตึกดอตายดิพี่ไม่อยู่พี่
ซอยในน้องจะโดเนาะ
อ่า
ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวเรื่องมันมีอิหยังแน่นี่
หวานนี่เกินจะประคอง
โอ้กระปอมโอ้ยังนี่ งูสิง
เอาลูกชิ้นนี่เป็นยัง โตตัวละกินอยู่บ้าน
น้ำบางที
กระป๋อมก็มีซื้อซอยในซื้อที่มา
เอองูสิงงูสิงพี่น้อง
นี่ในกระป๋อมที่มาพัด
อ๋อ ปอม กระป้อมก็กินอยู่ป่ะจ๊ะ
กิน
บ่กินแต่ปลา
กิน
ความลาย
คอเนาะ
กินเอามันไปเก็บหยับยาวกินบ่
เออเอาหอยเนาะไปต้มตำแจ่วเนาะ
ก็พอ
เกียด
ใช่
เกียดมุ
เขียดตัวนี้ เขียด
เออ
เนาะ
เกียดนี่วะ
เสียบตึกบิด
หอยยังตัวนี้ เฮ้ยไข่มดแดงเอาอยู่ว่าไข่มดแดงนี่ ไข่มดแดงจุดจีก็มี ไม่สั่งเนาะ อันนี้เอาปลาข้อเนาะ ปลาข้อไข่มดแดงเนาะ ไปต้มใส่กันเนาะ
ตัวจังไดนี่
งูสิงตัวเท่าไรงูสิงหัน งูสิงตัวใด
อืม สี่สี่
โอ้ยเขาชื่อเจ้า สิบสิบหาพันตอนซื้อเยือนตอนเขาขายหา
เอาเอาตัวนี้บ่นี่
พอจะว่าเขาผม
เอาตัวน้อยนะตัวใหญ่มันบ่แสบ
ตัวหนองว่านี่แหละ
น้อยมาเนี่ยนะ ตัวเดียวก็พอ
ตัวเดียวกันบ่ ออก
ตัวไรฮะ
จังหวะติดบ่ก่อน
โลเท่าไหร่
โลหกสิบ
โอ้มันมาสามโล
โอ้
ไปเบิ่งกิโล
ได้ว่าโลหาสี่
เอาไปถึงโลนะมันพอโล
บอ
มัน แปดกรัมเชิง เออเก้ากรัม
ห้อยห้อย
เอาไปถอดโลนะฮะเนาะ
ตัวดีบ่ได้ห้อยปาก
เอาตัวเดียวเหรอ
เอาตัวเดียวบ่
จะว่าจะว่าผม
เอาเท่านี้บ่
ไหนไปละ เพราะ
เอาไข่มดแดงอะนะ
เอาตัวเดียวบ่ก่อน
เอาตัวเดียวบ่ได้เอาสอง
ตัวเดียวก็พอแล้วตัวเดียวก็พอแล้ว
เอาตัวเดียวบ่
นี่นะนี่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 
แปดกรัมเครื่องจะแปดกรัมเครื่องเครื่องนึงก็บ่เอาดอกเอาแต่แปดกรัม
ตัวนี้คือ
เอาตัวเดียวตัวเดียวก็พอ
เอาตัวเดียวกับพ่อน่ะ
เลี้ยงทิพเข่า
ไม่ยังมัน
ตัวเดียว
โอ้ทิพเข่าขายแน่ทิพเข่าลูกขายทิพเข่าเนี่ย
เท่าไรนี่ เท่าไรปลาคอ
โลหกพันกันมันกัน
ถ้ามาถือเวทถ้าก็ซ้ำนี่นะ
เอาตัวนั้นบ่
ฮะ
เอาซ้ำนั้นบ่เอาซ้ำนั้น
ถ้ามาถือเวทบ่บ่
พี่น้องไหลห้อยเชอรี่
ตุ้มจำแจ้ว
ไปต้ม ต้มจำแจ่วแต่กับปลาคอเนาะปลาคอซองโตพี่น้องกับไข่หมูแดง เผาปลาคอพี่น้องเผาตัวหนึ่งเนาะเฮ้ยมันแห้งโพดได้ไผ่นี่
โอ้ยหันไม้แล้วนะ
ฮะ
หันไม้แล้วจับไปที่ตัวนั้นน่ะ จับมาใส่หมอไว้
ฮะ เออเจ้านอน
แล้ว
ป้ามานี่ตัวนี้สีต้มเนาะพี่น้อง สีต้ม นี่เผาตัวหนึ่ง ส่วนห้อยกับต้มเรียบร้อยเนาะ นี่เนาะ นี่ เรียบร้อยต้มให้ <coughs> พอพอเป็นกินเป็นพ่อแล้วพันนี้เพราะว่า อายุหกสิบกว่าปีแหละพี่น้อง
วันสี่สิบปลาย
อายุเราหกสิบกว่าปีเนาะเอินพ่อแล้วไป เจ้าชีพเนาะ เดี๋ยวจะนอนจะสิกินต้มปลา
โทรศัพท์เหนือผล
นี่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 ตาล
เออ
ตัวนู้น
โอ้
<laughs> กินกับแจ่วหน่อไม้ส้ม
โอ้แจ่วแซ่บแล้วนี่ เลย
อืม
เอาเลย
ฝีมือบ่าวสากลคือเก่าหั่นแหละเฮ็ดแจ่วจะหน่อยเพิ่นจะไปต้มปลาให้กินอีก
เฮ็ดบ่เป็นตอนหน้าเบิ่ง
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็นั่งน้อยหนึ่งพอแล้วก็สิมื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วมาโชคดีเด้อ
โอเคอะไร
โดยโดยมีแต่ว่ามื้อหน้าก็
ธรรมนั โอเคเขา
โทรมาเบอร์หยังก็เอาไว้ให้ดะ
เขามีแต่โคตรโอเคโอเค
โดยโดยมื้อหน้าก็มาใหม่ <laughs> โดยโดยโดยขี่รถดีเด้อครับปลอดภัย
โอเค
โดยโดย <laughs> เนาะเพิ่นสิเมื่อไอ้เนาะเมื่อปากเซ่พุ่นน่ะพี่น้องเมื่อปากเซ่พุ่นน่ะแล้วก็มาแต่ฝรั่งเนาะพี่น้องมาแต่ฝรั่งเศสพุ่นน่ะเพิ่นก็ติดตามช่องบ่าวดอนเนาะแล้วก็ครอบครัวเพิ่นเมียเพิ่นนั่นแหละก็ติดตามเนาะเพิ่นก็เลยว่ามาหาบ่าวดอนเนาะพี่น้องมาก็แบบบ่รู้จักกันเลยเนาะขี่เข้ามาเรือนบ่าวดอนเด้อพี่น้องเพิ่นถามเพิ่นไปถามเรือนหั่นน่ะเพิ่นรู้จักบ้านเนาะเพิ่นมาถามเรือนแล้วก็เขาก็บอกมาเรือนบ่าวดอนขี่เข้ามาบ่าวดอนก็งงนะว่าบ่ไผมาหาเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็อ้าวเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง